เฮ้ยขึ้นมาเลยเพื่อนขึ้นมาเด้เออมาเลย
ไงแกแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้ตั้งแต่วันนั้นน่ะ ของฟรุ้งฟริ้งของฉันน่ะไว้ข้างหลังก่อน ช่วงนี้หน้ามืดบ่อยเว้ย ไอ้คือยุงมันเยอะแกต้องเข้าใจว่ะแกต้องเข้าใจ อันนี้ <laughs> อันนี้น่าอายมากเลยวันนั้นอุ่นพิซซ่าเว้ย ขึ้นมาได้ละ
นี่มันมีฝุ่นเว้ยไม่เงาเลยเปล่าหน่อย เออรอยนิ้วมือใครวะเช็ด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  ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้อีกสักรอบแล้วกันเออ
ลูกหนึ่งพร้อมลูกสองก็พร้อมลูกสามแม่ออกรถแล้วนะลูกว่ะ
ถ้าขับต้องเท่รู้สึกเหมือนจะเป็นดอมินิกคอนเนตโต้นี่จัดผมหน่อยจัดผมหน่อย เฮ้ยเยสรถอะไรวะเยสเฟอร์รารี่เยสเทเซตโอ้ยเอ้ายังไงไฟเขียวรออะไรอ่ะเอ้าไปดิไปดิ ไปดิโอ้ขับรถคนโง่ โอ้ ผู้หญิงชัวร์ครับงี้ผู้หญิงชัวร์นั่นไงผู้หญิงแม่งซื้อใบขับขี่มาปะเนี่ยโอ้
ไอ้คันข้างหลังมันบีบแต่ด่าเราปะวะไม่หรอกฉันขับน่ารักน่ารักสวยๆเนาะสวย <laughs> สวย อ้ยติดแต่งหน้าหน่อยอืมยังไม่งอนอ๋ออ๋อเซลฟี่ไอ้น่ารักจัง อะไรไปเที่ยวไหนกันยะไม่ชวนมีอะไรเหรอดิ Cruising, the music in my mind, it's gonna be alright.
เออจอดตรงนี้ดีกว่า โอเคถอยรถต้องม้วนเดียวจบ เพื่อความเฟี้ยว อืมแค่เนี้ยจอกที่กูแม่งโคตรเก่งเลยว่ะ
อ๋อใจลมๆจอดรถเว้ยไม่ได้กู้ระเบิดเอาวะเอาวะฮึบฮึบค่อยๆค่อยๆอีกอีกนิดนึงอีกเอามาเอามาเอามา เอาเอาตรงๆก่อนโอเค โอ้ยอะไรเส้นมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเอามาเอามาเอามาค่อยๆค่อยๆ โอ้ยเหนื่อย อ่ะอีกรอบนึงอีกรอบนึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆอีกนิดนึงอีกนิดนึงค่อยๆค่อยๆนั่นแหละ yes อุยตายอุยตายอุยตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยอืม
คันหัว
น้องสาวโนบรานะ
โนบราไว้ทำไมเป็นผีทะเล
น้องสาวขอพี่ดูนมหน่อย
ไปละพอดีกว่า คลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย
ว้าย